จากกรณีนักแสดงหนุ่มกันสมายค่ะได้ออกมาโพสต์ข้อความแฉเดือดดาราชายพระเอกคนดังคนฟอลอินสตาแกรมหลักล้านขอกินตับอดีตแฟนที่เพิ่งเลิกแค่หนึ่งอาทิตย์ค่ะอีกทั้งยังปล่อยภาพแชทออกมารัวๆทำให้ชาวเน็ตวิจารณ์กันอย่างหนักพร้อมแห่เดาแห่โยงกันมากมายเลยล่ะค่ะต่อมาค่ะหนุ่มกันสมายได้ออกมาโพสต์ข้อความอีกครั้งว่าจริงๆอยากเปิดมากกว่านี้แต่ผมไม่อยากพาดพิงถึงบุคคลที่สามที่ขาดบางช่วงบางตอนเพราะมันถามเรื่องส่วนตัวผู้หญิงผมไม่อยากเปิดเผยส่วนเรื่องผู้หญิงรบกวนอย่าขุดเลยผมคุยกับฝั่งผู้หญิงแล้วแล้วเขาเป็นคนมาบอกผมเองด้วยซ้ำว่ามัน ดี เอ็ม ไปหาเอาเป็นว่าจบแล้วครับเรื่องที่ออกมาพูดอยากให้สังคมรับรู้ว่าไอ้คนแบบนี้มันแย่ขนาดไหนดาราก็คนครับล่าสุดค่ะนักแสดงหนุ่มออกัสวชิรวิชญ์ได้ออกมายอมรับว่าแชทดังกล่าวเป็นของตนเองจริงค่ะโดยระบุว่าแชทส่วนตัวที่ถูกเปิดเผยออกมาเป็นของกัสจริงเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ สามถึงสี่ ปีที่แล้วกัสไม่ได้คิดหน้าคิดหลังให้ดีจนส่งผลต่อความรู้สึกของเพื่อนซึ่งกัสขอโทษทันทีที่เกิดเรื่องตามแชทดังกล่าวแต่กันได้บล็อกกัสทุกช่องทางกัสพยายามทุกช่องทางในการขอโทษเพื่อนให้เพื่อนคนที่สนิทกับกัสและกันช่วยขอให้หันหน้ามาคุยกันดีๆเมื่อใจเย็นลงแต่ก็ไม่เป็นผลจากข้อความดังกล่าวที่กัสพูดออกไปกัสอยากจะขอใช้พื้นที่ตรงนี้ขอกล่าวคำขอโทษน้องผู้หญิงที่กล่าวถึงด้วยนะครับสุดท้ายกัสขอโทษผู้ใหญ่ทุกๆท่านขอโทษต้นสังกัดรวมถึงเพื่อนร่วมงานที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ขอโทษแฟนคลับทุกๆคนนะครับที่ทำให้ผิดหวังในคำพูดของกัสซึ่งจากนี้กัสสัญญาว่าจะระวังคำพูดให้มากขึ้นและจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก